นี่ผมจะมารีวิววิธีการใช้งาน xp-03B นะครับ อันดับแรกเลยผมได้แกะ สินค้าออกมาจากในกล่องครับนี่ครับ ก็จะมี นี่ครับฝาแล้วก็กรองนะครับ ก็อุปกรณ์นี่ครับ เราก็จะทำการแกะมาดูครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค นี่ครับ นี่ ห่อนี่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ใส่อย่างนี้ ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับ ปรับให้น้ำไหล เข้าเร็วไหลเข้าช้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถ้าเกิดตู้เรายาวมากครับ ก็เสริมเข้าไป ดูเลย ค่อยๆใส่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกั้น พวก ขี้ปลานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองครับผม ปึ๊บ นี่ครับ จะใส่ไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวชิ้น แล้วเราใส่ ก็จะใส่ นี่ครับเวลาติดตั้งเราก็จะวางไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็จะ เสียบปลั๊กครับ แกะสายปลั๊กก่อน นะครับ แต่ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับ เราต้องเติมน้ำตรงนี้ก่อนให้เต็มครับ ถ้าเกิดเราไม่เติมเนี่ยเครื่องมันก็จะไม่ทำงานครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเดินนะครับ แต่ว่า น้ำยังไม่ดูดครับผม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปนะครับ นะครับ เอาน้ำไปเลี้ยงไว้ก่อนครับ นะครับเครื่องก็จะเดินแล้ว นี่ครับ พอได้น้ำปุ๊บ เครื่องก็จะเดินแล้ว ครับเราปรับตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราไปปิดมันก็ไม่ไหลครับ ก็ปรับเอา จะให้ไหลเยอะไหลน้อยนะครับเริ่มเยอะแล้ว นะครับ น้ำก็จะไหลวนอยู่นะครับ แล้วก็ปิดฝาปุ๊บ ให้ดูสวยงาม นะครับ ก็จะได้กรองน้ำกรองวนนะครับแบบเงียบๆนิ่มๆนิ่งๆนะครับ xp-03 ครับ นี่ครับ ครับ ดูครับความสวยงาม อันนี้สำหรับไม่ได้เลี้ยงปลานะครับถ้าเกิด เลี้ยงปลาอาจจะเป็นปลาตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงปลาทองตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ตันเลยครับ เลี้ยงแค่แบบปลาหางนกยูงอะไรเงี้ยครับได้อยู่ ตัวเล็กครับ โอเคครับ